ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่บางลำพูค่ะ
อยู่ร้านอะไรเอ่ย
เจ๊กบบางลำพูค่ะ ต้องมานะคะ ต้องมานะ
เออ เออ
แดกเลย แดกเลย กินเลย เหนื่อยก็ไม่เหนื่อย เมื่อยก็ไม่เมื่อย ขายหีไปเรื่อยๆก็ไม่เมื่อยก็ไม่เหนื่อย กบสู้สู้กบสู้ตาย กบขายหีเลี้ยงผัวหน้าหียา สู้สู้รอนานๆหีเหม็นต้องรอนานๆรอนานๆหีเหม็นต้องรอนานๆเหม็นก็นาน ไม่เหม็นก็นานโว้ย
ของที่เราสั่งมาแล้วค่ะ กุ้งหมึกกระเทียมนะคะ แล้วก็ต้มยำมันกุ้งนะคะทุกคน แล้วก็ผัดดอกหอม ใส่หมูกรอบ แล้วก็ผัดหอยลายนะคะ ทุกคนวันนี้เราสั่งมา4อย่างนะคะ กินแค่3คน แต่ว่าหิวมากค่ะทุกคนต้องขอโทษด้วยไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ แต่ว่าอร่อยมากค่ะทุกคน ตอนจบก็มาถ่ายรูปคู่กับเจ๊กบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า